ฉันต้องไปทารุณกรรมสัตว์เหมือนเดิม อยากได้บุญ อยากได้บุญทำไมไม่ไปหาทำบุญนู่น มากวาดเศษขยะเพื่ออะไร ดูสิยายคำปุ่น เธอให้อาหารหมาอย่างนั้นเหรอ คอยดูเถอะ ฉันจะทำร้ายหมาที่เธอรักที่เธอให้อาหารมาทุกวัน อยู่ไหนหมดวะ
ล้อรถใครฉี่ใส่เลย
แกกล้าดียังไงมาฉี่ใส่ล้อรถอันทรงเกียรติของฉัน แกต้องโดน
ความเดิมตอนที่แล้ว
ฉัน นี่เฮ้ย
โอ๊ ย
ตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้นกผีแกตายไปแล้วนี่แกมาได้ยังไงแกจะมาล้างแค้นฉันใช่ไหม
คนชั่วๆอย่างแกมันต้องได้รับผลกรรมที่แกก่อ
อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว ไว้ชีวิตฉันเถอะ
ตอนที่แกฆ่าฉัน แกไม่ได้คิดจะไว้ชีวิตสัตว์ตัวน้อยๆอย่างฉันเลย
ฉันขอโทษ
ตายซะ
ไม่ไม่ ไม่ อย่าทำฉัน ไม่ ฝันหรอกเลยเนี่ย นึกว่าโดนนกตัวนั้น ฆ่าเอาจริงๆแล้วเชียวอย่างน้อยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> แบบเนี้ยฉันต้องไปทารุณกรรมสัตว์เหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยมาแถววัดเยอะแยะเลยแบบเนี้ย เห็นทีฉันต้องจัดการมันแล้วล่ะ <laughs> เธอจะกวาดทำไม ทำไมไม่ให้พระเขามากวาดเอง
ฉันแค่อยากช่วยทำความสะอาดน่ะ ได้บุญด้วย
อยากได้บุญ อยากได้บุญทำไมไม่ไปหาทำบุญนู่น มากวาดเศษขยะเพื่ออะไร
จะทำอะไรก็ได้บุญหมดนั่นแหละ ไม่ว่าจะทำบุญ ทำทาน บำเพ็ญศีลภาวนา ก็ได้บุญกุศลหมดนั่นแหละ ขอแค่ตั้งใจทำความดีก็พอ
งั้นเธอก็กวาดขยะโง่ๆของเธอไปเถอะ เดี๋ยวฉันจะไปทารุณสัตว์ต่อว่าโธ่เสียเวลาปื๊ดเซ็ง
ฮ่า คนเราไม่รู้จักสร้างกรรมดี แถมยังสร้างกรรมชั่วเพิ่มอีกนะ ไอ้ปื๊ดเอ้ย
ดูสิยายคำปุ่น เธอให้อาหารหมาอย่างนั้นเหรอ คอยดูเถอะ ฉันจะทำร้ายหมาที่เธอรักที่เธอให้อาหารมาทุกวันยายคำปุ่น <laughs> เจอกัน อยู่ไหนหมดวะ หมาที่วัดทำไมมันเยอะจังเลย เห็นที ฉันต้องหากระสุนเพิ่มละ อืมนี่ นี่ ฮะ อยู่เป็นฝูงเลยนะไอ้เจ้าหมา เสร็จฉันละ เฮ้ย เป็นไงเล่า
ล้อรถใครฉี่ใส่เลย
แกกล้าดียังไงมาฉี่ใส่ล้อรถอันทรงเกียรติของฉัน แกต้องโดน
เสียงใคร
โอ๊ย ถอยเถอะ
เฮ้ยนั่นเขาทำอะไรอ่ะ เขากำลังทารุณสัตว์อยู่ยังไงล่ะ เขาทำเพื่อความสนุกด้วย งั้นเราไปห้ามเขากันมา อย่า เดี๋ยวเราก็โดนลูกหลงไปด้วยหรอก ไม่ ฉันจะไปช่วยมัน
นี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหนีกันเถอะ
อย่ามายุ่งเรื่องของฉัน เป็นยังไงเรา เฮ้ยได้ฆ่าสัตว์แล้วก็มีความสุขอย่างนี้นี่เอง <laughs> นอนดีกว่าเว้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย สงสัยเป็นโลกแห่งความฝันแน่เลย
แกใช่ไหมที่เป็นคนทำฉัน
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
นี่กับการเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ ฉันฝันเลยเนี่ย ฝันเหมือนจริงมากเลยแต่ฉันเคยฝันแบบนี้มาก่อนแล้ว ไม่มีอะไรทำฉันได้หรอกเพราะฉันน่ะเป็นคนดวงดี <laughs> เจ็บเจ็บจังเลย ไม่ อย่ารังแกสัตว์ที่ไม่มีทางสู้ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนเห็นแต่เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราได้ฆ่าสัตว์โลกตาดำๆไป อย่าลืมนะครับน้องๆจงอย่า ฆ่าสัตว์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 